แกรนด์แคนยอนจางเจียเจี้ย เป็นที่ตั้งธรรมชาติอันตระการตา กับหุบเขาที่มีธารน้ำใสสีเขียวมรกต และสะพานกระจกข้ามเขาที่ยาวและสูงที่สุดในโลก กับสะพานกระจกจางเจียเจี้ย ทางเดินลอยฟ้าเหนือแกรนด์แคนยอนแห่งนี้ค่ะ แกรนด์แคนยอนจางเจียเจี้ย ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย มณฑลหูหนาน ประเทศจีน อยู่ห่างจากตัวเมืองจางเจียเจี้ยประมาณ 54 กิโลเมตร สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนสิงหาคม ปีค.ศ. 2016 เกิดจากลำธารหลายสายไหลลัดเลาะมาจากหลายทิศทางของหุบเขา ประกอบกับโตกผาธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่อลังการ จึงทำให้เกิดเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่งดงามของแกรนด์แคนยอนแห่งนี้ค่ะ ลักษณะที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของแกรนด์แคนยอนที่นี่คือ น้ำที่เป็นสีเขียวมรกตใส ซึ่งเราสามารถเดินชมความสวยงามของธรรมชาติรอบๆแม่น้ำได้อย่างเพลิดเพลิน โดยทางอุทยานเขาก็จะมีทางเดินสะพานไม้เลียบแม่น้ำไว้ให้ ทอดยาวไกลสุดลูกหูลูกตาเลยล่ะค่ะ บางช่วงก็อาจจะเป็นทางเดินลัดเลาะผ่านโตรกผา และธารน้ำไหลเย็นชื่นใจ นอกจากจะได้พักผ่อนใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้ว ก็ยังได้ออกกำลังกายไปในตัวอีกด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะที่แกรนด์แคนยอนจางเจียเจี้ย ยังมีบริการล่องเรือนำชมรอบๆพื้นที่อีกด้วย ซึ่งก็เป็นอีกบรรยากาศของการเที่ยวชมที่แตกต่างออกไป เพราะเรือนี้จะสามารถพาเราล่องโฉบเข้าไปใกล้ๆกับม่านน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผา ให้ได้ชมความสวยงามและยิ่งใหญ่ในระยะประชิดได้เลยล่ะค่ะ มากันที่อีกหนึ่งไฮไลท์ของการมาเที่ยวแกรนด์แคนยอนจางเจียเจี้ย นั่นก็คือสะพานกระจกจางเจียเจี้ย ซึ่งเป็นสะพานกระจกข้ามเขาที่ยาวและสูงที่สุดในโลก กับความสูงกว่า 980 ฟุต และความยาวกว่า 400 เมตรเลยทีเดียวค่ะ สะพานกระจกนี้เป็นทางเดินลอยฟ้าเหนือแกรนด์แคนยอนอันตระการตา ที่เชื่อมสองหน้าผาเข้าหากัน และสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 800 คนพร้อมๆกัน ซึ่งก่อนที่สะพานแก้วแห่งนี้จะเปิดให้บริการ เขาก็ได้มีการทดสอบความปลอดภัย โดยใช้รถบรรทุกหนัก 2 ตัน วิ่งไปมาบนสะพาน เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวค่ะ ก่อนที่จะเดินบนสะพานนี้ ทุกคนก็จะต้องสวมถุงผ้าครอบรองเท้า เพื่อป้องกันความเสียหาย หรือร่องรอยต่างๆที่อาจเกิดขึ้นกับพื้นกระจกนั่นเองค่ะ บอกเลยค่ะว่า เมื่อเดินอยู่บนสะพานกระจกจางเจียเจี้ยนี้ เราจะได้ชมทั้งความสวยงามของทิวทัศน์ธรรมชาติที่อยู่เบื้องล่าง พร้อมกับอะดรีนาลีนที่สูบฉีดในทุกๆย่างก้าวจริงๆค่ะ แกรนด์แคนยอนจางเจียเจี้ยและสะพานกระจก สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ซึ่งแต่ในละฤดูกาลก็จะมีเวลาทำการแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ โดยช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูหนาว คือช่วงตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน ไปจนถึง 14 มีนาคม จะเปิดจำหน่ายตั๋วตั้งแต่ 9:30 น.ไปจนถึง 15 นาฬิกา ส่วนเวลาเปิดทำการของพื้นที่ชมวิวนั้น ก็จะอยู่ที่ช่วงเวลา 9:30 น.ไปจนถึง 15:30 น.ค่ะ ส่วนในช่วงฤดูร้อน คือตั้งแต่ 15 มีนาคม ไปจนถึง 14 กรกฎาคม จะเปิดจำหน่ายตั๋วตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึง 15:30 น.และเวลาทำการของพื้นที่ชมวิว ก็จะเปิดตั้งแต่ 8:30 น.ไปจนถึง 17 นาฬิกาค่ะ และช่วงฤดูใบไม้ร่วง คือตั้งแต่ 15 กรกฎาคม ไปจนถึง 31 ตุลาคม จะเปิดจำหน่ายตั๋วตั้งแต่เวลา 7:30 น.ไปจนถึง 15:30 น.และเวลาทำการของพื้นที่ชมวิว จะเปิดตั้งแต่ 8 นาฬิกาไปจนถึง 17:30 น.ค่ะ สำหรับค่าเข้าชมแกรนด์แคนยอนจางเจียเจี้ยนั้น ราคาก็จะอยู่ที่ 121 หยวนต่อคน และบัตรเดินบนสะพานกระจกจะอยู่ที่ 141 หยวนต่อคนค่ะ แกรนด์แคนยอนจางเจียเจี้ย คือมนต์เสน่ห์ที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ หากใครได้มีโอกาสมาเยือนที่นี่สักครั้ง จะต้องหลงรักและอยากกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ
ติดตามผลงานของPALANLAได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ